ตอนนี้ เรามาอยู่ อีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นจุดที่ สายมูมาขอเรื่องโชคลาภกันมาก จุดนี้เนี่ย จะมีพระสังฆจายนะครับ เป็นพระแห่งโชคลาภ เขาบอกกันว่านะครับ ใครบูชาพระสังฆจายเนี่ยจะมีเรื่องดีๆ โชคลาภเงินทอง สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ทางบ้านคุณตาเราเองเนี่ยก็มีพระสังฆจายที่แกะจากแร่เขาคึม นะครับ ถามว่ามีคนก็ถามว่าทำไมปีนี้บ้านมนตาเราถึงเน้นในเรื่อง แร่เขาคึมแร่ศักดิ์สิทธิ์แห่งการกาญจนบุรี อันนี้ก็ต้องบอกสายมูนะครับว่า ตอนนี้เรา กำลังรวบรวมนะครับ คนที่มีความศรัทธา เกี่ยวกับเรื่องแร่เขาคึมนะครับ และที่สำคัญเนี่ยแร่เขาคึมณเวลานี้เนี่ยหายาก ของแท้ๆนี่บอกเลยว่า แทบจะไม่มี แต่ตอนนี้เราได้ คน นะครับที่เขาเก็บสะสมแร่เขา อึมครึมกันกันเอาไว้เนี่ย แล้วนำแร่เขาอึมครึมที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยออกมาแกะเป็นเครื่องรางของขลัง เพราะว่าทุกคนมีจุดประสงค์เดียวกันเลยนะครับ อยากที่จะช่วยสายมูที่มีปัญหาในเรื่องการติดขัด นะครับ แล้วประกอบกับ ตอนนี้ที่เราเห็นแร่เขาอึมครึมเนี่ยที่เรียกว่าแร่เขาอึมครึมปลอม ออกมานะครับ ก็คือว่าผ่านกระบวนการทำสีไม่ใช่ของแท้ๆ ตรงนี้ทำให้ความ ความเชื่อถือหรือความศรัทธาที่มี ต่อแร่เขาอึมครึมเนี่ย ลดลงนะครับ เลยทำให้คนเนี่ยที่มีความที่ชื่นชอบของเขาเขาอึมครึมเนี่ย นะครับ ลงความเห็นกันว่า ควรจะนำแร่เขาอึมครึม ออกมาแล้วก็ให้ สายมูที่มีความต้องการ นะครับ ของดีๆเนี่ยได้บูชากัน นะครับ ซึ่งในปีหกแปดเนี่ย ทางบ้านมนตาเราเนี่ยนะครับ ก็ได้ แร่เขาอึมครึมมาจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติด้วย แล้วก็ แกะ ในรูปแบบของพระหรือเครื่องรางของขลังกันเนี่ยนะครับ ติดมา จำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ชมนะครับ ในช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนลหรือในนิตยสารแม่นาคเนี่ย ก็จะได้เห็นนะครับ ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยว่า แร่เขาคึมเนี่ยนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ ซึ่ง คนเมืองกาญหรือสายมูนะครับ จะเป็นที่ทราบกันดี นะครับ ดังนั้นเนี่ย การนำแร่เขาคึม นะครับ มาแกะ เป็น พระนะครับ หรือเป็น ในรูป บูชาต่างๆเนี่ย ล้วนแต่มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับซึ่งบ้านบุญตาเราเนี่ย จะแนะนำเป็นแบบธรรมชาตินะครับอันนี้จะเป็น แร่ที่เขาเป็นธรรมชาติแล้วเราเอาเอามาเลี่ยมกรอบ นะครับ เขาบอกคนที่สวมใส่เนี่ย นะครับของแร่ที่เป็นธรรมชาติเนี่ย จะช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ช่วยให้เรา พ้นจากไอ้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับ หรือคนที่แสวงหาในเรื่องโชคลาภเงินทองเนี่ยก็สามารถสวมใส่ได้นะครับ หน้าแร่เนี่ย เขาก็จะมี หน้าแร่ที่แตกต่างกันนะครับรวมถึงสีสันที่อยู่ตามหน้าแร่ด้วยนะครับ ซึ่งตามตำนานโบราณเนี่ย เขาเขากล่าวไว้ว่า หน้าแร่เนี่ย จะบ่งบอกถึงพุทธคุณนะครับหรือผู้ครอบครอง แร่ตรงนั้นเนี่ย ว่าแต่ละสีเนี่ยมีพุทธคุณในเรื่องของอ ความศักดิ์สิทธิ์ไปทางด้านใดนะครับอย่างสีปีกแมงทับเนี่ยหรือสี ที่เขาเรียกกดปีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอันเนี้ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์ เข้มขลังนะครับที่สุดในบรรดา แร่ขาวคืมทั้งหมดนะครับหรือว่า จะเป็นเนื้อท้องปลาไหลที่มีเตเตโชธาตุที่สูงหรือเป็นธาตุไฟที่สูง หรือเจ็ดสีที่เป็นแร่ที่สวยสวยที่สุดในบรรดาแร่ขาวคืมทั้งหมด หรือไพดำนะครับที่เป็น แร่ที่สามารถสร้างภาพมายาที่ตามตำนานที่ที่เขาบอกกันเนี่ย ในปีหกแปดกำลังผมกำลังจะสื่อสารว่า เรา ได้ หน้าแร่เนี่ยนะครับแต่ละชนิดเนี่ยกลับมาเกือบครบ ดังนั้นเนี่ยคนสายมูนะครับที่สนใจแร่ที่เป็นธรรมชาติหรือแกะมาเป็นเครื่องรางของขลังนะครับโดยเฉพาะแร่ขาวคืมเนี่ยสามารถ ติดต่อทางทางบ้านมุนตาได้และที่สำคัญปีนี้เนี่ย บ้านมุนตาเราได้นำ แร่ขาวคืมมาแกะเป็นจตุคามรามเทพนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ครบรอบ สิบสองถึงสิบห้า ปีแล้วที่ว่าท่านพ่อจตุคามเนี่ยจะกลับมาช่วยมนุษย์อีกที นะครับหลายคนที่ติดขัด นะครับในเรื่องโชคลาภเงินทองหรือค้าขายไม่ดีเนี่ย ปีหกแปดนี้ขอให้เอาจตุคามรามเทพที่แกะจากแร่ขาวคึมเนี่ยนะครับ ไปบูชาดูแล้วลองดูซิว่า พอเราบูชาไปแล้วเนี่ย จะมีความเปลี่ยนแปลง ขนาดไหนถ้าเราเปรียบเทียบ กับณ ณวันนี้นะครับแต่ผมเชื่อเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าบวกด้วยความศรัทธานะครับจะช่วยนำพา สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราได้ นะครับ และที่สำคัญเนี่ย ถ้า ใครสังเกตองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยเวลาท่านมาเนี่ยท่านก็จะให้ คือท่านท่านจะท่านจะทำมือก็คือประทานพรให้นะครับ ก็คือให้ความสำเร็จความสมหวัง นะครับให้สิ่งดีๆเข้ามาในในชีวิตของคนที่บูชา แต่จตุคามของ บ้านมนตาเราเนี่ยท่านจะประทานพรสองมือนั่นจะให้ความสงบความร่มรื่นความเป็นสุขนะครับ หรือขจัดในเรื่องของ การมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆเนี่ยออกไปด้วยดังนั้นเนี่ย จะเป็นการให้พรที่เรียกว่าสองเท่าเลยนะครับอันนี้ก็ต้อง ต้องหาติดตัวกันณเวลานี้เนี่ยถ้าใคร สนใจนะครับสามารถสั่งจองได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ เรามีแร่ขาวคึมที่เป็นของแท้ที่มาแกะจตุคามในจำนวนไม่มาก ดังนั้นก็สามารถทักได้ที่เพจของทางบ้านมนตา อันนี้ก็ต้องฝากฝากสายมูที่ รับชมด้วยนะครับ